นิทานเรื่องเจ้าช้างน้อยผู้ใจดี ในป่าใหญ่มีลูกช้างตัวหนึ่งชื่อ ช้างน้อยตูมตาม มันเป็นช้างที่แข็งแรง และร่าเริงแต่ช้างน้อยชอบเล่นซน และไม่ค่อยสนใจเพื่อนสัตว์ตัวเล็กๆ วันหนึ่งขณะที่ช้างน้อยเดินเล่นมันเห็นกระรอกตัวเล็กกำลังพยายามแบกถั่วกลับรังแต่ถั่วเม็ดใหญ่มากจนกลิ้งตกลงไปในโพรงลึก โอ้ไม่ ข้าจะเอามันขึ้นมาได้ยังไง กระรอกน้อยร้องอย่างกังวล ช้างน้อยมองแล้วหัวเราะ เจ้าตัวเล็กนิดเดียวทำไมต้องลำบากขนาดนี้ กระรอกน้อยตอบเจ้าตัวใหญ่แต่ข้าเองก็มีความสำคัญเหมือนกันนะ ช้างน้อยคิดตามแล้วรู้สึกผิดที่หัวเราะ เพื่อนมันจึงตัดสินใจช่วยใช้ลำตัวใหญ่ๆ และงวงยาวๆดึงถั่วขึ้นมาจากโพรง ขอบใจเจ้ามาก กระรอกน้อยยิ้ม ตั้งแต่นั้นมาช้างน้อยตูมตามก็เข้าใจว่า ไม่ว่าใครจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ทุกคนล้วนมีความสำคัญ และการช่วยเหลือกันทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกใครเพียงเพราะเขาตัวเล็กทุกชีวิตมีคุณค่าเสมอ